สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์
นายล้ำนั้นเป็นคนอายุราว40 แต่หน้าตาแก่ ผมหงอก หน้าย่นมาก แลจมูกออกจะแดงๆ เห็นได้ว่าเป็นคนกินเหล้าจัด แต่งกายค่อนข้างจะปอนๆ แต่ยังเห็นได้ว่าได้เคยเป็นผู้ดีมาครั้งหนึ่งแล้ว
ท่านเจ้าคุณจะกลับเมื่อไรหรือ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ เห็นท่านกลับราวๆ บ่าย 5 โมง
ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าจะรออยู่ที่นี่
ครับ
เดี๋ยวถ้าแกจะรอแกรออะไรอยู่ มีธุระก็ไปทำเสียสิ แกคอยอะไรอยู่อีกล่ะ
เปล่าครับ
ถ้าแกยังคอย อยู่เพราะฉันขอบอกเลยว่าไม่จำเป็น แกจะไปไหนก็ได้
ครับ
ฮะฮะฮะ เห็นแกเห็นท่าทางฉันไม่ได้การกำมัง แบบนี้ฉันก็เป็นผู้ดีเหมือนกัน มีสกุลไม่ได้ต่ำไม่ได้เลวไปกว่าคุณภักดีเลย
ครับ
ฮะ แกไม่เชื่อและแกก็ไม่น่าเชื่อตั้งแต่แรกหรอก รูปร่างฉันโทรมเต็มที เครื่องแต่งตัว ก็ปอนเต็มทีอย่างนี้ แต่ฉันสาบานได้เทียวว่า ฉันไม่แตะต้องของของคุณพระภักดีก่อนได้รับอนุญาตหรอกนะ เข้าใจไหม
ครับ
อะไรวะ
จะประทานโทษขอรับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นศิษย์เก่าของใต้เท้า ผมบอกว่าใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศก็ไม่ยอมไปเดินเรื่อยขึ้นมาที่นี่
แล้วไงวะ
เก้าก็ตามขึ้นมาด้วยมานั่งคุมอยู่นี่
เออดีว่ะ งั้นลงไปรอข้างล่าง
ขอรับผม
คอยอยู่ใกล้ๆ เผื่อแม่ละออมา เรียกข้าด้วย
ขอรับผม
อะแฮม
อ๋อ คุณใต้เท้า เห็นท่านใต้เท้าจะจำผมไม่ได้
ดูคลับคล้าคลับคลา
ครับ ท่านใต้เท้านั้นมีบุญขึ้นมาแล้วจะมาจดจำคนเช่นผมได้อย่างไร
นายล้ำใช่ไหม
ขอรับนายรำทิพเดชาครับ
เออนั่งก็ซิ
ครับ
สบายดีหรือ
ขอรับ ก็ไม่ได้มีไข้เจ็บป่วยถึงล้มตายครับ
แกดูแปลกดูแก่ไปนะ
ขอรับ ผมก็รู้สึกข้าก็รู้สึกว่าข้าแก่ขึ้นเช่นกัน
บุหรี่ไหมล่ะ
ขอพระเดชะคุณ
ไม่สนับสนุนการสูบบุหรี่นะคะ ชิบะชิบ
แล้วแกไปทำอะไร เห็นหายไปนาน
ผมขึ้นไปอยู่ที่พิษณุโลกพอพ้นโทษผมก็เปิดไปให้พ้นบางกอก จะอยู่ดูหน้าพวกพ้องยังไม่ได้ การที่กระผมทำน่ะเป็นการค้าขายครับ ผมไปเป็นพ่อค้าขายฝิ่นครับ
ฉันเชื่อ เชื่อทีเดียวเลย ฉันขอถามอะไรแกหน่อยเถอะ มีธุระอะไร อย่าเกรงใจเลย เสียแรงที่เป็นเกลอกันเก่าแต่แก่
ผมก็ตั้งใจจะมาหาเจ้าคุณนั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งผมก็นึกว่าจะมีโอกาสพบแม่ละออบ้าง
อ๋อ
ได้ยินว่าแม่ละออนั้นเป็นสาวใหญ่แล้วนี่
ก็ใช่ 17 ปีแล้ว
อ๋อ ถูกครับ แล้วเขาเหมือนว่าเหมือนแม่มากไม่ใช่เหรอครับ
ก็เหมือนนะ
แล้วผมจะมีโอกาสได้พบสักทีไหมครับ
ฉันบอกไม่ได้ ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาส จะได้พบแม่ละออ
ฉันว่านะ เจ้าคุณไม่ได้เต็มใจให้ผม อย่างนั้นเหรอ
ถ้าจะให้ฉันตอบตามใจจริง ก็ตอบว่าถ้าไม่พบ ได้ดีกว่า
ผมน่ะประพฤติไม่ดีบกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปผมจะตั้งใจประพฤติให้สมควร
ดูเกินเวลาเสียแล้ว แม่ละออ ก็จะมีเย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผม ไม่เห็นจะเกินเวลาไปเลย
แกคิดจะทำอะไร
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้อง มาอยู่ใกล้ชิดลูกสาวผมเพื่อจะได้ช่วยเหลือเจือจาน ในธุระต่างๆตามเวลาอันสมควร
เอ๊ะ นี่แกจะขยายขึ้นว่า แกเป็นพ่อแม่ละอออย่างนั้นหรือ
ก็อย่างนั้นสิขอรับ
พุทโธ นี่แกนะไม่มีความเมตตาลูกแกบ้างเลยเทียวหรือ จะได้คิดร่ำรา ได้อย่างไร
คิดไร
ทองคำ เขาจะมาแต่งงานกับลูกสาว คนเช่นแกได้หรือ
ถ้าหากเขารักแม่ละออจริงแล้วก็ ถึงผมจะเป็นคนเลวกว่าที่ผมเป็นอยู่ นี่เขาคงไม่รังเกียจหรอก
ถึงนายทองคำจะไม่ละเอียด แต่คนอื่นๆก็ต้องรังเกียจ ใครเขาจะมาคบค้าสมาคมได้อีกต่อไป ไปข้างหน้าข้างไหน เขาก็จะแปลพูดซุบซิบกัน ถ้าใครเขาเลี้ยงได้ เขาก็คงเลี้ยง แกจะมาทำให้แม่ละออเป็นหมาหัวเน่าเหรอ เอาฉันเถอะ ขอแต่ให้แกรับเงิน100 ชั่ง แล้วก็ไปให้เสียพ้นเถอะ
ถ้าหมดผมจะเอาที่ไหนอีกล่ะ ผมไม่ได้โง่นะเจ้าคุณ ถ้าผมให้ ผมไปอยู่กับลูกสาวผม โดยที่ไม่มีเงิน มันจะเสียมาก
เงินนะฉันไม่เสียดายหรอก ฉันเสียดายชื่อ และเสียดายความสุขของแม่ละออมากกว่า จริง ฉันตั้งใจซื้อความสุขให้แม่ละออเท่านั้น แกจะต้องการเงินเท่าไหร่
ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ผมแค่อยากพบกับลูกของผม
ฉันไม่ให้แกพบ แกจะตังค์เท่าไหร่
ผมไม่เอา
แกไปจากบ้านฉันซะ ไป
ผมไป
ไป
ผมไม่ไปจนกว่าผมจะได้เจอลูกผม
ไป แกอย่ามาอวดเก่งกับฉันเลย ไป
ผมไม่ไป
แกอย่ามาทำเรื่องมันใหญ่โตขึ้นกว่านี้เลย
ยัง เออกลับมาอย่างนี้แล้ว
ใต้เท้าขอรับ คุณละออขึ้นกระไดมานี่แล้ว
แหมคุณพ่อ อะไรวันนี้กลับมาบ้านวันจริง ฉันหมายจะกลับมาไม่ทันคุณพ่อกลับมาบ้าน
อ๋อ
ทีเดียว
พ่อกลับบ้านไว
นั่นใครคะ
อ๋อฉันเป็นเกลอเก่าของเจ้าคุณนะท่านนับถือฉันเป็นเหมือนน้องไงขอรับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณเป็นเหมือนคุณอาของดิฉันสินะคะ ทำไมฉันถึงไม่รู้จักคุณอาเลย
ฉันอยู่หัวเมืองเพิ่งเข้ามาแต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะ ทำไมดิฉันเลยฉันเป็นคนที่จำคนแน่นะ
หล่อนเห็นจะจำไม่ได้เลย ฉันได้เห็นหล่อนครั้งก่อนนะ อายุหล่อน2 ปีเท่านั้นเอง
ถ้าอย่างนั้นคุณก็คงรู้จักคุณแม่ของฉันสินะคะ
ฉันรู้จักแม่หล่อนดี ฉันรู้จักแม่ ฉันรู้จักคุณแม่หล่อน ผมจะลืมหล่อนไม่ได้เลย จะเห็นหน้าหล่อนติดตาไปจนวันตายเลยทีเดียว ผมลาที ผมไม่จำเป็นต้องฝากแม่ละออแก่เจ้าคุณ พระเจ้าคุณได้เป็นพ่อหล่อนดียิ่งไป ร้อยเท่าพันทวี เอา
คุณพ่อคะ คือวันนี้หนูจะพาคู่หมั้นของหนูมาหานะคะ
อืม มาเลย เฮ้ย มึงดูดิ
บักติ๊ก มึงติดคุกกับกูกันบ่ ห้าขวบมึงดิ
กูบ่ผิด กูอะเป็นนายทองคำ 1. อย่ายุ่งเกี่ยวยาเสพติดหรือสุรา แม้แต่บุหรี่ก็ตาม 2. เลือกอาชีพอย่างถูกกฎหมาย หรือเลือกอาชีพอย่างไตร่ตรอง จะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง 3. แม้แต่คนชนชั้นใดก็ตาม หรือคนที่มีประวัติอย่างใดก็ตาม ยังเป็นคนที่รักลูกเสมอ เช่น นายล้ำที่ยังมาเยี่ยมแม่ละออหลังจากที่ตัวเองติดคุกไปนาน 4. ควรคุยกันอย่างใจเย็น ไม่งั้นอาจไปถึงการทำร้ายร่างกายกันได้ 5. การเชื่อใจคนที่ร่วมงานด้วยหรือร่วมสหายด้วย ควรคิดไว้ให้ดีก่อน เพราะคนคนนั้นอาจพาเราไปทางที่ไม่ดีก็ได้
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว เหลียวมอง
เสร็จแล้วเว้ย